มาชงชาเขียวนะคะ ชาเขียว หวานน้อย ใส่น้ำชาเขียวของเราลงไปนะคะ ใส่นมข้นหวานค่ะ เทน้ำชาเขียวของเราลงไปค่ะ ราดด้วยนมข้นจืดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเขียวหวานน้อยๆ อร่อยๆนะคะ